อันนี้แม่งสวยว่ะ ช่วงสงกรานต์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะมาอวดกันได้นะใครมีเยอะๆนะครับผมนะก็คอมเมนต์มาอวดกันได้นะครับผมนะชุดไหนที่แบบ rare ๆอะไรแบบเนี้ยบางทีบางคนเล่นมานานๆจะมีชุด rare item อยู่นะที่ไม่มีเหมือนกับ และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้จะมาจัดให้น้องๆที่ขอเข้ามาในส่วนของการตั้งค่า gameplay ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็ในส่วนของห้อง Locker Room ว่าเปลี่ยนชุดยังไงหรือว่าเป็นอัปเดตโลโก้เปลี่ยนธงเปลี่ยนทีมต่างๆเนี่ยทำยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะรวบรัดให้ในคลิปเดียวเลยนะครับสำหรับวันนี้นะก่อนไปเริ่มกันเนี่ยก็ต้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปว่าที่ในส่วนของการตั้งค่า gameplay ก่อนเลยนะครับผมนะในส่วนของการตั้งค่า gameplay เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นสไตล์ผมเลยนะในส่วนของพวก patch ณปัจจุบันเนี่ยผมก็จะตั้งเหมือนเดิมนะทุกคนนะขนาดจอยสติ๊กเสมือนเนี่ยผมก็ยังคงอ่าเปิดไว้นะครับผมนะให้มันมีอ่าจอยให้แบบขึ้นขึ้นมานะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของแบบลอยเนี่ยผมปิดไว้นะครับผมนะเพื่อแบบว่าไม่ได้แบบให้มันแบบเลื่อนไปเลื่อนมานั่นเองนะฮะขนาดปุ่มเนี่ยผมเอาเป็นแบบใหญ่นะระยะห่างก็ปิดไว้ครับผมนะการควบคุมเกมเนี่ยผมก็ปิดไว้นะตรงนี้ก็ปิดนะฮะเปลี่ยนทิศทางต่างๆปิดนะแสดงการโต้ตอบทางภาพเนี่ยผมก็จะเปิดไว้นะครับผมนะแล้วก็เรดาร์เนี่ยเวลาส่งลูกบอลเนี่ยผมก็จะเปิดไว้เหมือนกันเช่นเดียวกับการซูมลูกยิง power shot นะตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้เนี่ยเวลายิงเนี่ยมันก็จะซูมเข้าไปใกล้ๆนั่นเองแต่ผมไม่ค่อยถนัดผมเลยปิดไว้นะอืมการส่งลูกขั้นสูงอันนี้ก็แนะนำให้เปิดนะครับผมนะส่งลูกด้วย เอ ไอ แล้วก็แตะสองครั้งเนี่ยอันนี้ผมจะปิดไว้นะบางทีแบบอ่า เอ ไอ มันจะกดส่งเองอะไรแบบนี้นะก็เหมือนกับว่าเปิด เอ ไอ นั่นแหละบางคนเขาอาจจะถนัดนักแข่ง pro player บางคนเนี่ยหลายๆคนด้วยซ้ำนะไม่ใช่แค่บางคนนะหลายๆคนเนี่ยเขาจะตั้งเป็นเปิด เอ ไอ ด้วยนะความเร็วและการเพิ่มพลังเนี่ยผมก็จะกดปิดไว้นะฮะถ้าเกิดว่าเรากดเปิดไว้เนี่ยเหมือนจะมีส่งเร็วขึ้นปะในความรู้สึกผมนะเหมือนจะแรงขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของเล่นอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกันนะครับผมนะ top serve หรือว่าเป็นนักเตะนักแข่งหลายๆคนเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะกลับมาเปิดนะใน patch ปัจจุบันนะครับเวลาอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราสับพุ่งๆอะไรแบบนี้มันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับผมนะเขาเปิด เอ ไอ ก็จะช่วยในการอ่าคุมตำแหน่งอะไรแบบนี้นะเพราะว่า เอ ไอ ปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่ามันเข้าปะทะบอลค่อนข้างดีกว่าเราคุมมือนะฮะบางคนก็เปิดไว้ด้วยนะตรงนี้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ยังไม่ค่อยถนัดนะอาจจะต้องไปเล่นสักพักหนึ่งนะไปลองสักหลายๆเกมดูนะฮะถ้าเกิดว่าถนัดแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาเปิดเดี๋ยวมาสอนอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้ผมยังปิดไว้อยู่นะเวลาเล่นนะฮะ ส่งและยิงอัตโนมัติตรงนี้ผมก็จะกดปิดไว้เหมือนกันนะ ในส่วนของตรงนี้นะเออไม่ค่อยถนัดถ้าเกิดว่าผมเปิดไว้อะอืม ตัวช่วยการเปิดบอลตรงนี้ผมก็จะเปิดไว้นะฮะในส่วนของการสลับนักเตะอัตโนมัติเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เปิดไว้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของเวลาแบบเปิดโหม่งอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาที่เขาเปิดมุมอะไรแบบนี้นะนักเตะมันก็สลับสลับให้เอง ถ้าเกิดบางทีเราไปกดเนี่ยมันกดไม่ทันหรือว่ากดแล้วมันจะสลับให้แบบไม่ใช่ตัวที่อยู่ใกล้ๆบอลอะไรแบบเนี้ยมันทำให้อ่า โดนยิงโดนโหม่งได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ในส่วนของสองอันสุดท้ายเนี่ยในส่วนของโหมดสลับนักเตะอัตโนมัติตรงนี้ผมก็จะปิดไว้เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็การเลี้ยงบอลเผชิญหน้าตามสถานการณ์อันนี้ก็ปิดไว้นะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดไว้เนี่ยมันอาจจะเลี้ยงเป็นอีกแบบสไตล์นึงอะไรแบบนี้นะเหมือน เอ ไอ เขาจะตัดสินใจเองในการเลี้ยงบอลของนักเตะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการตั้งค่า gameplay นะฮะอาจจะไม่มีอะไรมากนะกราฟิกตรงนี้เนี่ยเหมือนปรับเป็นสูงมาก frame rate ดันขึ้นสุดแต่ว่าโทรศัพท์ผมไม่ไหวนะผมก็เลยตั้งเป็นสูงสูงสูงประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของการมองด้วยสายตาอะไรแบบนี้นะอืมบางคนอาจจะตั้งสูงมากก็ทำให้มันลื่นอะไรแบบนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมลองไป ชั่งใจกันเอานะครับผมนะ โอเคต่อไปพวกกราฟิกอะไรเสียงก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะเสียงพากย์อะไรก็ไม่เกี่ยวกับเกมแล้วแหละบางคนชอบพากย์ภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีอะไรแบบนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับในส่วนของตรงนี้นะนอกนั้นไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมและภาษาผมก็ภาษาไทยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของการอัปเดตการตั้งค่า gameplay นะฮะต่อไปเดี๋ยวเราไปว่ากันในส่วนของห้อง locker room บ้างนะครับผมนะกดมาที่คลับนะฮะแล้วก็มาที่ในส่วนของห้องนะตรงนี้เนี่ยก็ห้องล็อกเกอร์เนี่ยเมื่อก่อนถ้าเป็นภาคที่แล้วเนี่ยไม่มีนะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยเขาเอามีมีมาสักพักแล้วนะในส่วนของตรงนี้นะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะก็เดี๋ยวรวมเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้เนี่ยทีมเหย้าเนี่ยมันจะให้เราเลือกทีมนะครับผมนะก็คือเลือกทีมไหนก็ได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าเราเลือกไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าผมเลือกลิเวอร์พูลใช่ปะ อ่ะ แป๊บนึงนะเนี่ยถ้าสมมติว่าผมเลือกทีมไหนสักทีมนึงเนี่ยพวกชุดแข่งเนี่ยมันก็จะไปตามนั้นเลยฮะแล้วก็โลโก้ก็จะเป็นของลิเวอร์พูลด้วยนะตรงนี้นะแต่ว่าโลโก้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้มันจะอยู่ตรงชื่อเรานะตรงโลโก้อันนี้นะฮะสมมติว่าผมเอาเป็นในส่วนของรูปอันนี้ด้านมังกรนะ นี่นะฮะสมมติว่าผมกดยืนยันไป เนี่ยมันก็จะเป็นโลโก้คือเวลาเราแบบว่ากดแข่งอะไร head to head มันก็จะเห็นชื่อเรานะตรงนี้นะฮะชื่อเราแล้วก็เป็นรูปโลโก้อะไรเงี้ยแต่ว่าทีมเหย้าเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะในส่วนของตรงนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของอ่าโลโก้กับทีมเหย้านะน่าจะไม่งงกันนะทีมเหย้าเนี่ยมีหลายทีมมากๆนะหลายๆคนเนี่ยเห็นไหมเราจะเลือกลีกไหนก็ได้นะหรือว่าจะเป็นพวกอ่าสโมสรอะไรแบบนี้ก็เลือกได้เช่นกันนะบางคนอาจจะเอาไปเอาเป็นสโมสรหรือว่าประเทศอะไรเงี้ยก็เลือกได้เช่นกันนะลีกวันลีกทูอะไรแบบเนี้ยเยอะมากนะก็จะอิงจาก เอฟ ซี ยี่สิบห้าแหละตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของลูกฟุตบอลนะลูกฟุตบอลเนี่ยผมแนะนำนะ <laughs> บางคนอาจจะเอาเป็นลูกสีแบบสีเขียวอะไรเงี้ยผมบอกสีเขียวสีขาวนะบางทีมันกลืนกับสนามนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นนะแนะนำผมชอบอ่าสไตล์ผมนะผมก็จะใช้เป็นพวกแบบสีแป๊ดๆหน่อยนะให้มันแบบมองชัดๆอย่างพวกสีแดงสีน้ำเงินอะไรสีทองอะไรแบบนี้นะแต่สีฟ้าเนี่ยมันเคยมีการแบนเกิดขึ้นแล้วนะในในการแข่งขันรอบไหนสักรอบเนี่ยของอ่า เอฟซี Mobile เนี่ยมีไม่ให้ใช้ลูกบอลสีฟ้านะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะมันจะกลืนกับพวกอ่าสีถุงเท้าอะไรอย่างนี้ด้วยบางทีอ่ะเออ แล้วก็ในส่วนของชุดแข่งนะชุดแข่งตรงนี้เราก็เลือกได้นะครับผมนะใครมีหลายๆชุดนะก็มาอวดกันได้นะอย่างของผมเนี่ยผมจะมีเป็นชุด เอฟซี Mobile นะครับชุดศูนย์ฟุตบอลนะแล้วก็ ชุดพวกอ่าปีมังกรแมนซิตี้อะไรเงี้ยเหมือนได้มาจากตรุษจีนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีแสงด้วยวะเห็นปะ มีชุดยูเวนตุสครับผมนะโอ้โหนี่แม่งสวยจัดโคตรคลาสสิกนะ Team of the Year ที โอ ที วาย ก็มีชุดด้วยนะใครเติมเนี่ยนะจะมีชุดเยอะผมบอกเลยบางคนไม่ได้เติมก็อาจจะไม่ค่อยมีนะ โนรูมอันนี้ก็ได้ชุดมาตอนที่เขาแจกห้องล็อกเกอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะมีในชุดของ Ice Cup Fire อันนี้แม่งสวยวะ ช่วงสงกรานต์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะมาอวดกันได้นะใครมีเยอะๆนะครับผมนะก็คอมเมนต์มาอวดกันได้นะครับผมนะชุดไหนที่แบบ rare ๆอะไรแบบเนี้ยบางทีบางคนเล่นมานานๆจะมีชุด rare item อยู่นะที่ไม่มีเหมือนกับ บางคนกับผู้คนทั่วไปอย่างนี้ดีกว่านะฮะต่อไปในส่วนของอ่าหมายเลขแล้วกันหมายเลขตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะตั้งเป็นทุกคนแล้วนะก็กดมาที่นักเตะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับผมนะเปลี่ยนหมายเลขได้นั่นเองนะฮะเราอยากจะเปลี่ยนตรงไหนอะไรแบบนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ น่าจะไม่งงกันสุดท้ายนะครับผมนะเดี๋ยวเราว่าในส่วนของรูปลักษณ์รูปลักษณ์ตรงนี้เนี่ยในส่วนของชุดอ่าเสื้อแขนสั้นแขนยาวเนี่ยก็ให้เราเลือกได้นะตอนแรกผมคิดว่ามันถ้าเกิดว่าใครเล่นโหมดฤดูหนาวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าชุดแข่งอ่าเสื้อแขนยาวเนี่ยมันจะเป็นแบบอ่า bodysuit เป็นชุดรัดรูปนะครับผมนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีให้เลือกนะอาจจะแบบว่า เอ ไอ ทำขึ้นมาเองหรือเปล่า แต่ <laughs> ผมอยากให้มันมีในนี้นะเพราะว่ามันสวยดีนะเก๋ดีถ้าเกิดว่าใครเล่นเนี่ยจะเห็นอยู่นะเออบอกเลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อตรงนี้ก็เลือกได้ว่าฟิตหรือว่าจะเอารัดรูปเอาปกตินั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็ปล่อยชายเสื้อหรือเก็บชายเสื้อนะครับถุงเท้านี้ก็เลือกเป็นข้อสั้นข้อยาวได้หมดเลยนะครับผมนะรองเท้าตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะบางตัวนักเตะที่มันมีลิขสิทธิ์เขาจะใส่รองเท้ามากับตัวเลยนะอย่างพวก Adidas Nike อะไรแบบนี้นะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดต gameplay แล้วก็เป็นในส่วนของห้องล็อกเกอร์ที่มาอัปเดตประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมนะใครที่สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน